รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย อะไรวะ
เริ่มไปวัดเจตวงศ์
วัดเจตวงศ์เหรอ
เดี๋ยวไปทางวัดน้ำวนกูไปถูกอยู่แล้ววัดน้ำวน
วัดโบราณจริงนะเนี่ย สาธุ
สร้างแต่สมัยไหนน้องชายดูเอา
โอ้
ไหว้พระก่อนบูชาก่อน
โอเคครับถ้ามีอะไรให้กูถ่ายมึงเนี่ยบอกนะ
ไปถ่ายตอนออก ไปถ่ายตอนออก
นี่เป็นจิตรกรรมฝาผนัง อ่ะจริงไหมไฟใหญ่ฝาผนังนี่คือสุดจริง
400-500 ปีว่าเนี่ยแต่เราที่ไหน
ๆอันนี้คืออะไรนะ
อย่าไปจับนะเดี๋ยวเสีย มันส่วนใหญ่เขาก็วาดเกี่ยวกับ เมืองสมัยก่อนนะ เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า10 ชาติเขาชอบวาด
อ๋อ ไม่ใช่เกี่ยวกับสมัยอยุธยาใช่ไหม
ไม่ ดูสิ
อันนี้เป็นวาดเมื่อกี่ปีก่อนนะ
300-400ต้องใช้
400น่าจะยุคแบบธนบุรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เริ่มต้น
เพราะว่ารัตนโกสินทร์ก็แค่ประมาณ200กว่าปีอ่ะ
ต้นรัตนโกสินทร์แหละส่งไป
ขออนุญาตครับแต่ว่าผมขออยู่ตรงนี้พอ
เราหาวิชายุครัตนะอย่างนี้เลย นี่คือพระยุครัตนะเลยหน้าตาประมาณนี้
สาธุกลับเลยไหม
อาจจะ ชมข้างนอกก่อนนะ
โอเคเขาบอกให้ปิดด้วยนะ สาธุไปปิด แต่ลำบากมากเลยเนี่ยเวลาปิดประตูอะ
แน่นเลย
เดี๋ยวมันต้องอ้าตรงนี้ก่อนด้วยแล้วค่อยปิด
คือ ก็
มันติดไงมันติดไงตรงเนี้ย
จะปิดไงเนี่ยมือเข้าไม่ได้น้องชาย
หึ
เขาปิดไม่ให้ลมเข้าแบบปิดป้องกัน
อ้าวปิดแค่นี้เลยเหรอ
นี่อ่านอยู่เลยประวัติอยู่เลย
อ๋อประวัติอยู่นี่
ใช่ไหมรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลย
โอเคเรามาอ่านกันครับ จิตรกรรมฝาผนังวัดเจดวงศ์ ฝาผนังหุ้มกรอบด้านหน้าเป็นรูปปฐม สมโพธิ ตอนมารวิชัย ด้านหลังเขียนภาพอดีตพระพุทธเจ้าผนังด้านข้างสองตอนเขียนรูปพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ ผนังด้านล่างเขียนพุทธประวัติ เป็นจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามยุคกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ใส่ไงว่ารองเท้าลืมวิธีใส่รองเท้าแล้ว
อันนี้น่าจะประมาณแบบว่า200ปี
200-300 ปี
ใช่200-300นะครับ
คืออยุธยา มันยุคอะไรอ่ะมีพระเจ้าตากองค์เดียวอ่ะใช่ไหมหลวงพ่อเอ้ย
พระเจ้าตากองค์เดียวนี่ธนบุรี
ก่อนรัตนโกสินทร์นะที่โดนประหารตายอ่ะ นั่นแหละ ไม่นานเนี่ย อายุ15 ปีเมื่อเมืองอะไรน่าจะเมืองธนบุรีใช่ไหมเพื่อน อายุเมือง15 ปีอ่ะ
ยุคธนบุรีครับที่มีพระเจ้าตากอ่ะ
องค์เดียวใช่ไหม
ใช่
โอ้ยประหารเนี่ยเขาว่าบ้าใช่ไหม ดีเขาก็ ถ่ายไปทำสารคดี แล้วถ่ายมุมภาค เป็นไงบ้างน้องสาวออกไปแล้วเดี๋ยวกูถ่ายมุมภาคก่อน
อืม ให้ถ่ายเมื่อไหร่ก็บอก ตรงนี้นะครับเหมือนจะเป็นพระเจดีย์นี่เจดีย์ตรงนี้ก็มีครับผม
สุดยอดละ
แต่รอบๆวัด
ไม่ใช่
แต่รอบๆวัดในปัจจุบันก็มีผู้คนอาศัยนะเนี่ย
ดูดิไว้
หึเอาเลยเหรอ
ให้กู
โบราณสถานวัดเจตวงศ์ตั้งอยู่ตำบลบางขยง อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 104 ตอนที่ 246 วันที่ 1 ธันวาคม 2530 สิ่งสำคัญของโบราณสถานวัดเจตวงศ์ได้แก่ อุโบสถเก่าหนึ่งหลัง ก่อด้วยอิฐถือปูน มีพาลัยต่อยื่นมาด้านหน้า บริเวณโดยรอบมีฐานเสมาอยู่ทั้ง 8 ทิศ และด้านหน้ามีเจดีย์เก่าอีก 3 องค์ ภายในอุโบสถ มีพระพุทธรูป 3 องค์ประดิษฐานอยู่บนฐานสุกชี นอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมฝาผนังเขียนเรื่องพุทธประวัติและอดีตพุทธ แต่ก็มีสภาพลบเลือนไปมากแล้ว สันนิษฐานว่าอุโบสถหลังนี้คงสร้างขึ้นในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ 24 กรมศิลปากรดำเนินการบูรณะอุโบสถและอนุรักษ์จิตรกรรมฝาผนังที่อยู่ภายในอุโบสถเมื่อปีพุทธศักราช 2551 พาผมไปไหนกันเนี่ย
ถ่ายรูปแบบเดียว
พามาถ่ายรูปอีกแล้ว
แต่ที่ยิงทับผ่าน แต่ว่า อันนี้เราก็
นี่จะกลับจริงๆแล้วหรือเปล่าเนี่ย เหลือแค่เจดีย์แล้วเหรอเนี่ย
เราดูวิธีใช้กล้องเลย
ร้อนเฮีย โคตรร้อน
ไอ้นกอะไรวะเนี่ยนกมันยืนเลยมึงเห็นไหม
ไม่เห็น
มันยืนอยู่เลยยืนปากน้ำอยู่เลยหันไปหันมา ไม่เดินแล้วไหนเหี้ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
ไม่ขึ้นเอาหนีไปได้เหี้ย นี่เรื่องไมเคิลแจ็คสันเหี้ยดูกู อย่ากิ้งไปไหม
<laughs> ไม่ เดี๋ยวแล้วนกอะไรอ่ะ
นกคุมรีดึงทามไม่เจอ เฮ้ยปลาคอนี่
ฮะ
มึงเห็นไหมถ้ามึงตาดีมึงจะเห็นปลาคอไง ดวงใหญ่อ่ะ ตรงเสาอ่ะตรงเสา
ไม่เห็นวะ อ๋อใกล้ๆตรงนี้เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง
เห็นไหม ปลาคอใหญ่เห็นป่ะ
ผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
ดวงใหญ่ เอาไปลาบกินนะ
ไม่เป็นไร เอาปลามึงไปกินแล้วกันสองตัว
เอาขโมยจังหวัดเนี่ยเหรอ อยากไปกิน ไม่เห็นแก่สัตว์
ว่าถ่ายไม่พบแน่อะ
เห็นแก่สัตว์ป่า หิมพานต์
สัตว์ป่าเนี่ย
สัตว์น้ำน้องชาย
<laughs> มันต้องสัตว์น้ำครับ
เรื่องนี้มันสวยนะเป็นเจดีย์ ยืดออกมาจากหมู่บ้านเลย กูถ่ายไปเรื่อยเลย มาแล้วก็ต้องถ่ายดิถ้ามาแล้วไม่ถ่ายก็บ้าเลย
ใช่ปลาจริงๆเสร็จยังอ่ะ
การถ่ายรูปเป็นการบันทึกไอ้เหี้ย ยัง15 ปี
โอ้ย5 ปี
ยาวไป
โอเคกลับแล้ว
มึงกลับมาทำไม มึงเชื่อไหม
หึ
มึงเชื่อไหม
ว่า
ว่ากูไม่เชื่อ กลับบ้านไปชักว่าวด้วย
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ คุณเล่าไปว่า
ว่า
แถวแถวที่เราผ่านมานี่มีเด็กช่างเหรอ
มีดิ ไม่เห็นนะนะมันเป็นซอยมันเป็นอะไรเขาเรียกอะไร
หึ
เขาเรียกซอยเลยเหรอ มันเป็นซอยไอ้ สลัมเหรอใช่ไหม หรือคลองเตยใช่รู้จักคลองเตยไหมแถวนั้นแหละ
อ่า
เนี่ยมันเป็นซอยไงมันมีเด็กช่างใช่ไหม ไม่ใช่เด็กช่างมาซุงช่างอะไรเนี่ยช่างก่อไอ้ก่อส้วม ก่อส้วมปทุม
แค่แค่ทรงเหรอ
เออ วิ่งไล่ทุกตัวบอกให้
<laughs> หยังว่า